มา วันนี้เรามากินซินเดอเรลล่ากันนอกบ้าน รับบรรยากาศธรรมชาติบ้าง <laughs> ใครที่ ไม่อยาก แก่ก่อนวัยนะคะ อยากจะชะลอความแก่ให้กับตัวเอง อยากให้ผิวพรรณเต่งตึง ซินเดอเรลล่าแม่ลินแนะนำเลยค่ะ เพราะผิวหน้าที่เป็นริ้วรอยของแม่ลินน่ะ แล้วก็จุดด่างดำดีขึ้นเยอะเลยจากที่แม่ลินกินซินเดอเรลล่านะคะ อันนี้แม่ลินกินเข้ากล่องที่ห้าแล้วนะคะ เห็นได้ชัดว่าผิวหน้าแม่ลินนุ่มอิ่มฟู ผิวตัวก็เนียน เนียนไม่เป็นเกล็ดส้มค่ะ ใครที่ อยากผิวเนียน ลองค่ะ เพราะซินเดอเรลล่าของเราเป็นคอลลาเจนเข้มข้นนะคะ คุณกินสี่กล่องก็เห็นผลแล้ว ยิ่งใครที่ถ้าคุณผิวดีอยู่แล้วนะคะ ผิวของคุณยิ่งจะดีทวีคูณบอกเลย <laughs> กินตอนท้องว่างเห็นผลไวค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำตามให้เยอะๆนะคะ ผิวเราจะใสจะผ่องมากๆเลย